ฉลามพอจะหา เด็กเอ็นให้ผมสักคนได้ไหม
อ่าทั้งอู่เนี่ยครับอะไรได้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่ครับเขาไม่รับงานผมครับ
เขาไม่รับอ่ะเขาปฏิเสธผมครับ
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่
เนอะ
เฮ้ยเฮ้ยกันไปปะวะ เอาไม่ดี
เอากระเด็นไปไหนแล้ววะ
เราผู้ตายได้ไงอ่ะ ฮะ แพท
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่นี่แหละเนี่ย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  นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออ เออเข้ามาเลย นั่นไง
ไหน
นี่ไง ไม่ได้ด้วยนี่ไงนี่ไง
นี่ไงหัวหน้าไอ้เสื้อสีฟ้าๆตรงนู้นอ่ะ
ทำไม
ที่มันฆ่าเออที่มันฆ่าเออ
ของหัวหน้ามีอะไรบ้าง
ฮะ
เจ้า
อะไรนายก นั่นไงคนที่มันฆ่าเอ๋อเมื่อกี้อ่ะ ตัวสีฟ้าตัวหัวลิงนั่นอ่ะ
สัตว์นี่ใครอ่ะขวามืออ่ะ
ไอเขาบ้ากำหมัดเหรอครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ของโอเคโอเค วนกลับมาคนนี้อีกแล้วดูว่าอารุกะ พัก
มีทำอะไรนะ
เก็บดาบเลยครับ คุณครับ
ครับขอโทษครับลูกพี่
ครับผม
ครับ
น้ำใจเย็น
ฉลามพอจะหา เด็กเอ็นให้ผมสักคนได้ไหม
อ่าทั้งอู่เนี่ยครับอะไรได้เลยครับ
ไม่ไม่ไม่ครับเขาไม่รับงานผมครับ
เขาไม่รับอ่ะเขาปฏิเสธผมครับ
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่
มีเงินเท่าไหร่
โอ้ผมให้แค่สิบนาทีได้ซ้ำอ่ะหมื่นนึงอ่ะ
กี่คนนะเนี่ย
คนเดียวครับแค่คนเดียวครับแค่คนเดียวครับ
เอาไปทำอะไรเขาเปล่า
ไม่ไม่ครับไม่ทำครับขอแค่คนใจถึงๆนะครับ
ผมแค่ แค่จะจ้างไปเป็นแฟนเฉยๆครับ
ผมมีสคริปต์ให้แค่พูดคำว่าค่ะใช่ค่ะแค่นั้นนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีเขาอีกคืออีกคือเหรอครับก็ดีนะ
แต่เราถามเนี่ยทางทาง
เขาไม่พร้อมอ่ะเขาเขาบอกให้เอาคนอื่น
คนเนี้ย
พี่แกง
แกงไปรับงานหน่อย
พี่แกงไปพี่พี่แกงไปไม่ได้ครับเพราะว่าเขารู้จักกับรถนะ
ใช่ค่ะแม่ของโมอาแล้วก็นาย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้เลยครับ
อ่าพี่พี่ไปก็ได้ไป
ไม่ได้
เดี๋ยวเราเกตแทนไปไป
จะเอาคนเนี้ยครับ คนนี้น่ารักครับ
เนี่ย
คนนี้ครับ
ไม่ได้นะพี่
ไม่เป็นไร
คุณชื่ออะไรนะครับผมขอ
เดี๋ยวผมให้เองครับหมื่นหนึ่งอ่ะมีเยอะ
อ๋อเหรอ
โอ้ยไหลเป็นน้ำ
ฮะ
โอ้ยไม่ไม่น้ำไม่
น้ำน้ำรับงานหน่อยดิ
ไม่เอาฉลามก็รับเองดิ
ไปฉลามไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงไป
เปลี่ยนลุคด้วยพี่เปลี่ยนหน้าด้วยห้าหมื่นอ่ะไป
ได้เลยนะเปลี่ยนได้เลย
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับแล้วก็แล้วก็เงียบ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 เอาอะครับไม่ต้องพูดอะไรเลย
เดี๋ยวมันไม่เนียนนะครับ เดี๋ยวมันส่งมันปาดต้องต้องหา
พี่เค
ฉลามต้องหาผมครับ
พี่เคซี่รับงานหน่อยได้ไหม
ที่รับงาน
เป็นไรเป็นไรวนลูปอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยวนลูป
เจอฟ้าเจอฟ้า
เออเมื่อกี้คุ้นๆนะเมื่อกี้คุณผมแจ้งความได้นะผมยังไม่ลืมนะ
พี่คะพี่เป็นนักมวยเหรอคะ
ยังไม่ลืมนะเมื่อกี้ทำอะไรไว้ผมยังไม่เป็นไรสลดนะจำได้นะ เดี๋ยวไปแจ้งความดีกว่า
อ๋อ เราเป็นนักมวยค่ายไหนเหรอคะเนี่ย
ไม่มีค่ายครับ
หัวหน้าเมื่อกี้คนเนี้ยที่ตีผมเมื่อกี้ครับ
อะ
กูจะไม่ลงมาเพื่อ
ว่างสกุลคนมันเยอะ
งั้นกูไปรอที่อื่นนะ
อะไรนะ
นักมวย เขาเดินเลยไปแล้ว โอ้โหพี่มี่ไม่ได้กับหนูเลยเศร้า
จะบอกว่า ให้ระวังตัวกันด้วยนะ มีช่างโดนทำร้าย
เมื่อกี้ช่างโดนทำร้าย
คนปล้นรถด้วยไม่รู้หมาที่ไหนมันปล้นแต่ก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยหมา
พี่แกงโดนปล้นเหรอ
ใช่แล้วเขาก็จะเอาลากหนูไปตีด้วยอ่ะ
ฮะลากไปด้วย
ใช่เขาพาไปไปเลเบลไปเลเบลด้วยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับนักมวย
ใส่หัวลิงอ่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีครับ
เนี่ยเสียงเหมือนคนนี้เลยอ่ะเสื้อเขียวอ่ะว่าไม่ใช่มาค่ะ
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอาเอา
มันทำไม
เก็บเก็บตั้งเก็บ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 
ได้วะมันได้วะอย่างเงี้ย
มึงผลัก
ได้วะ
มึงผลักทำไมมึงผลักทำไม
ขอโทษกูต้องการคำขอโทษ
กูไม่ทำไมทำไม
แค่บอสบอกครับ
ทำไม
เอาแม่ง
บอสบอกเอาดินี่ล่ะเอาแม่งดิ
บอกครับ
เรียบ
ไปส่งหมอเลยไปทำเขาอ่ะ
ขึ้นไม่ได้นะ
ให้ไปส่งเขาเลยทำเกินไป
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย
ดีๆก็ได้ไปทำเขา
อ๋อรู้แล้วผมครับน่าสนใจครับ
มันมันเป็นสั่งสอนกันอยู่แล้วครับสวัสดีครับ
เป็นภายในแบบ
ใช่ใช่มัน
ตั้งอยู่แบบนี้ครับ
เด็กสังกัดครับ
บอสครับ
ใช่ใช่เด็กในสังกัดเองครับ
ลูกกระจอกเสียเท้า
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับทุกคน
ต่อไป
ข้างไหนข้างไหนครับข้างไหนข้างไหน
หน้าโรงพยาบาลก็ได้ครับผมว่ามีหมอ
ครับผม
ยอมยอม
พี่เคซี่ทำไมเมื่อกี้พี่เคซี่มา
ยังไงก็ยังมีฉลามอยู่ทุกคนนะ
ไม่มีฉลามปกป้องเลย
มองหน้า
พี่เคซี่ไปเป็นเด็กเอ็นให้เขาได้ไหม
มองหน้าเหมือนอยากมีเรื่องครับ
สรุปคนนี้ใครวะเนี่ย
ไหนอะมามี
เรือต่าง
ผมเหรอ เอ้าจำผมไม่ได้อ่ะฮอกกี้ไง เอาผู้เขาแต่งอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าเป็นดินน้ำมันเหมือนกันอ่ะ
ก็เมื่อกี้โดนฆ่าไงมีคนโดนฆ่าแล้วก็โดนปล้น
อ๋อเมื่อกี้เออ
ระวังไว้ใช่
เออโดนโดนฆ่าเมื่อกี้
อันนี้รู้แต่ว่าคนอื่นโดนฆ่าฉลามไม่ได้
เมื่อก็เมื่อกี้เข้ามาถึงปุ๊บไม่ถามใช่ไหมก็มาต่อยผมก่อนแล้วก็ไล่ฆ่าผมกับเออเออสองคน
ใช่
ผมก็เลยงงว่าทำไมไม่ไม่คุยกันก่อนอะไรเงี้ย
เสียงเหมือนหัวลิงคนเมื่อกี้ที่โดนแทง
ไอหัวลิงนั่นแหละเป็นคนแทงอ่ะ
นั่นแหละเขาปล้นหนูแล้วหนูรีบลงรถแล้วก็เลยถือที่ได้ถือไม้ผัวเขาก็เลยวิ่งหนี
ก็เลยก็เลยถามเขาว่ามาซ่อมรถหรือเปล่าก็ไม่พูดไง
อ้าวให้เช็ดรถไม่ใช่ให้งัดรถ
แล้วเขาก็เอารถพี่แกงไปอ่ะค่ะสีชมพูอ่ะ
ใช่เขาขโมยรถพี่แกงด้วย
อ๋อผมรู้แล้วเสียงคนเนี่ยเลิฟอ่ะ
ครับนี่ใครเนี่ย
คุณเลิฟไป
เอ้านาเลิฟผมฮอกกี้ไง
อ๋อฮอกกี้เหรอ
ใช่ครับผมมาเป็นช่างแล้วครับ
ต้องรีบแล้วต้องรีบนะ
ล่าสุดหลังจากถูกจับผมก็กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้วครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
ไม่เหมือนพี่เลิฟหรอกโดนจับไว้ยังไม่เลิก
นาเลิฟโดนบ่อย
บ่อยแต่ว่าปูนมาสองร้อยก็เอาเลย
โอ้โหสุดยอด
แล้วเมีย
ว่ามาว่ามา
ตอนนี้หนูเห็นว่าอาโดนใครตีใช่ไหม
หนูไม่เห็นฮอกกี้ไม่เห็นฮอกกี้เห็น
แล้วฮอกกี้ได้สลบไหม
อ่าไม่ครับไม่ยังเห็นอยู่ครับไม่ไม่ได้สลบครับ
งั้นเราก็ไปหาเขาแล้วไปถามเขาเลยว่าเขาตี
นี่ไงเขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อะไรนะครับ
ตีทำไม
ใครครับ
ตีแกงข้างทำไม
ใครใคร
แล้วคุณขโมยรถเรามาทำไมคะ
มีมีพยานเห็นเหตุการณ์นะครับ
ใช่แล้วคุณก็ปล้นเราด้วยเราจำได้คุณใส่หัวลิง
ใช่
จำไม่ได้ครับ
แล้วคุณขับรถเราเข้ามาเนี่ยแล้วใครขโมยมา
ไปเจอมาครับ
เจอที่ไหนคะ
บนภูเขาครับ
บนภูเขาอ่ะมันมีคนใส่หัวลิงขโมยของเราไปอ่ะ
ใช่แต่หัวลิงเป็นคนฆ่าเอ๋อครับ
ก็ไม่ถามไอ้หัวลิงนี่ครับก็นี่ไงหัวลิงก็ถามนี่ไง
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยกันไปปะวะ เอาไม่ดี เอามันเอามันเอามันเอาเลย
คุณหมอ คุณหมอฮะมีคน
เออส่งโรงพยาบาลเถอะ ส่งโรงพยาบาลหน่อย เฮ้ยกูต้องฆ่าตาย แล้วเมื่อกี้กูโดนอะไรวะเมื่อกี้
อ๋อโดนแทง
อ้าวใครแทงวะเมื่อกี้
อ๋อไอ้หัวลิง
อ้าวไอ้หัวลิงมันแทงพี่ทำไมวะเมื่อกี้
ไม่รู้ฮะน่าจะ พี่บอกอะไร มีพยานอะไรฮะเขาน่าจะปิดปากพยาน
อืมแต่พวกพวกเองเห็นป่าวว่าพี่โดนแทง
เขาเห็นเห็นกันทั่วหน้าเลย
โอเค คุณสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับผม
ใครคะเนี่ย
ผมฮอกกี้ครับผมช่างฮอกกี้ครับ
อ๋อ รถค่ะ
คุณรถไปส่งผมที่ อู่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ไงคะเป็นช่าง
ก็ดีนะครับผมเมื่อกี้ สวยเป็นลมอะครับนอนโรงพยาบาลเลย
เป็นทำไมอะคะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นคนมาเต็ม ที่การละที่อู่เลยครับแล้วก็ผมก็สลบไปครับ
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวก ตอนนี้เมืองมันจะนี้หรือเปล่าเนี่ย
สงสัยจะเกิดสองสี่เก้าเก้าแล้วผมว่าครับ
โอ้น่าจะมีพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนักเลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ โอเคขอบคุณครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อกี้เราโดนคนแทงใน
คุณตำรวจค่ะช่างโดนทำร้ายค่ะ
ครับครับใคร
ใครใครแทงผมครับเมื่อกี้ครับ
ใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็หัวลิงค่ะ แล้วก็ใส่นวมที่มือค่ะ
ใครวะ
หน่วยงานช่างโดนทำร้ายค่ะ โดนปล้นรถแล้วก็โดนรังแกค่ะ
ใช่คือเขาทำหลายคดี ใช่แล้วค่ะแล้วก็เมื่อได้ยินพวกเขาไอ้สองคนอ่ะตอนแรกเขามาช่วยพวกหนูช่วยจัดการกับคนร้ายชื่อได้บอบบี้แต่ว่า
ก็ชักค่ะชัก
ใช่แล้วล่าสุดเขาอุ้มศพหนีไปหนูบอกว่ารอตำรวจ
ใช่ค่ะ คุณตำรวจรบกวนเรียกเขามาได้ไหมคะ เพราะว่าเขาเอาศพของช่างไปค่ะ
เออพี่เขาไม่ได้คิดว่าพี่คือเนี่ยเพิ่งปรับเขาข้อหาขโมยขโมยรถอ่ะแต่เขาวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นแหละค่ะ
รบกวนเรียกเขามาที่สอนอได้ไหมคะ เขาเอาตัวคนร้ายไปค่ะ
ถ้ากัญญาเรียกอ่ะ
เขาจึ๊กเลย
ไม่งั้นกัญญาไม่งั้นกัญญาเรียกมาก็ไม่ได้นะ
อ่ะ
เออ
มีกล้องวงจรปิดนะแต่ว่าอย่าเลย อย่าทำเลยหนู
เดี๋ยวกัญญาขอตัวเอารถแล้วเดี๋ยว
น่ะพี่ดูดิพี่ดูกล้องวงจรปิดดิเห็นปะเห็นปะ
ไหนวะ
หน้าฝั่งโน้นอ่ะ
เห็นเห็นเห็นเดี๋ยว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 กัญญาขอไปตามเคสก่อนนะ
นี่ไง
ล่าสุดตำรวจ
นี่นะเอา
เอาไปไหนละคะเพื่อนเพื่อนไปไหนละคะเพื่อนไปไหนละ
อะไรครับเนี่ยโจรมาตำรวจไป
กูก็ไม่เข้าใจ
ทำไมคุณตลอจากเราไปง่ายๆแบบนั้นอะ
ตำรวจมานี่ก่อน
ว่าไงคะคุณชัก
ครับ
ซ่อมรถหนะครับ
อะไรคะ
ถ้าขาโจรนะคะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะโจรหนีนะคะ
ใช่เหรอครับ
ซ่อมซ่อมรถใช่ไหมครับ
ขับรถมา
ไม่ครับผม
อ๋อครับ
ไม่ได้ผิดหรอกค่ะหัวอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้
แล้วตำรวจไม่ได้ไม่ได้ไล่เหรอครับ ผมผมผมหลุดครับ ผมเข้ามา ไม่รู้ครับ
แล้วเพื่อนคุณไปไหน
ที่ก็หายไปเลย
แล้วเพื่อนคุณไปไหนคะ
ไม่ทราบครับ ผมเข้ามาเนี่ย ผมเข้ามาครับ
ใส่มินี่ใครอ่ะ
ที่ผมนะครับ
คืออะไรคะช่างคนร้ายคืออะไรช่าง
คือผมก็เป็นคนตีคนร้ายกับมือผมนะ
ใช่คนนี้เขาเป็นตีคนร้ายแต่ล่าสุดอะเขาขับขับเขาเขากับเพื่อนอีกคนหนึ่งอะอุ้มอุ้มศพคนร้ายแล้วไปไหนไม่รู้แล้วเขาก็เกี่ยว
ไอ้คนนั้นมันมันถีบบอสตกรถครับแล้วมันก็หนีไปคนเดียวครับ
แล้วคุณอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเหรอ
ใช่ครับผมอยู่ข้างหลังครับ
สรุปว่าไม่ใช่เพื่อนกัน
ใช่ครับ
แล้วขึ้นรถไปไปไหนมาไหนด้วยกัน
คุณเป็นคนขับออกไปนะคะ
ใช่คุณเป็นคนขับนะคะ
เขาคงไม่อยากให้บอสมีความผิดอะครับ
อ๋อนี่คุณชักก็เป็นคนดีใช่ไหมคะ
ครับ ผมก็ตีโจรให้พวกคุณกับมือเลยไม่เห็นเหรอครับ
เขาแล้วเขาถีบพี่ชายตกรถเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้รถใครอะคะ
ก็เพิ่งเรียกมาครับ เออแล้ว ช่างพอจะมีใครสักคนที่ว่างทำงานกับผมไหมครับผมขอแค่ครึ่งชั่วโมง
ขอประชุมกันก่อนได้ไหมคะคุณชัก
โอเคครับ
หมดนี่เลยได้ป่ะคะคนละหมื่น
งั้นก็เอาไปหมดนี่เลยได้ไหมคะ
โอ้โหคนเดียวหมดห้าคนเกรงว่ามันจะไม่เนียนนะครับ
ชักเมียห้าเลยนะครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เคยไม่เคยแยกจากกัน
อย่างนี้ก็จะเป็นเมียชักห้าเลยนะครับไม่ใช่ชักเมียห้า
ไม่น่าไหว ขอคนเดียวครับ
เอาคุณรถสวัสดีครับ เอาหยอกหยอกครับหยอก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 
พี่เคซี่
ไหนกัน
วงแตก วงแตก
ว่าใช้งานได้คนเดียวก็ได้ค่ะแต่ว่าที่เหลือต้องไปเป็นเพื่อนค่ะไม่เคยทิ้งกัน
ก็ขึ้นรถมึงคนหนึ่ง
แล้วถ้า
ขึ้นรถมึงคนหนึ่งแล้วก็ขึ้นรถ
อย่างนี้ไหมครับบอสเดี๋ยวผมเอาเบิกสี่ประตูเรียกมาเลยไหมให้เขาอยู่ในสี่ประตูคันเดียว สี่คนแล้วก็
มันต้องมันต้องลิมูซีนอะลิมูซีน
เลย
ลิมูซีน
ขอคนเดียวได้ไหมครับ ผมไม่เอาไปทำอะไรไม่ดีไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้ค่ะน้องไม่ยอมค่ะ
เอางี้ผมให้คุณขับดูอยู่ห่างๆได้ไหมครับ
เอาคนอื่นได้ไหมอ่ะผู้หญิงตั้งเยอะอ่ะทำไมต้องมาทำพี่อุ๋มอ่ะ
อ๋อคุณกระเพกคนเดียวครับชอบผู้หญิงขากระเพก
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปเติมเลือดแป๊บ
คุณบ๊อบบี้สดิตนะครับ สดิต
แกพาไปหาหมอหน่อย
ได้ค่ะ คันไหนคะ คันไหนคะ
ยาสีขาว